เปิดดีกว่า intro มานาน ขอดูประวัติก่อนนะว่ากูต้องเปิดกี่โล ประวัติที่กูเปิดล่าสุดตอนนี้มีแค่12โลการันตีที่90แต่ความยังไม่ถึงหรอกประมาณ80อะ ตอนนี้กู11มาแล้ว12ก็คิดว่ากูจะเอาแค่อาวุธอันนี้หนึ่ง กับตัวนี้หนึ่งเพราะว่า patch หน้าจะมีตัวละครใหม่ๆเข้ามาอีก หวังว่าคงไม่ถึงขนาดนั้นเพราะถามว่าถ้ากูเกลือเหี้ยๆเลยนะ สมมติไอ้เหี้ยนี่หลุด ไอ้เหี้ยนี่หลุดอีก2หมดนะ หมดนะเนี่ย กูก็ภาวนาว่าอย่า เธอกูขอร้องล่ะ12โลโอเค
ปัง
22โอเคม่วง ไม่คาดหวังกับม่วงกูได้ซ้ำหมดแล้วเนี่ย ถ้าแบบ22แล้ว32ออกกันได้ไหม ใส่หวังมากไป <laughs> เนี่ยดูดิซ้ำหมดแล้วเนี่ย42โอ้ถ้ากู40ไม่ออกอ่ะกูจะเจอกันอีกที70ไปนะ มึง80โลกูไม่ว่าแต่อย่าหลุด
Okay.
52เห็นไหมว่าแล้วไอ้เหี้ย62น่ะไอ้เหี้ยกูบอกแล้วไอ้สัตว์ เจอกันอีกที นู่น เหี้ย72เฮ้ย เชี่ยออกก่อน75เหี้ยจริงไหมเนี่ย แต่ว่ากูต้องภาวนาวัดไม่รู้ได้อันที่เท่าไหร่นะนับไม่ได้ อันนี้ก็63เฮ้ยไอ้ชิบหมดเลยไอ้สัตว์ อะไรเนี่ย โอ้ยฟัก คุยกูบอกว่าลึกได้แต่อย่าหลุดไอ้เหี้ย แม่งแต่ออกเร็วจริง64แต่ว่ามึงหลุดไง โอ้ย เหี้ยถามว่าตัวนี้ดีไหม ก็ดีเลยแต่ว่า ไม่อยากได้ 1 2เบิ้ลทองให้ได้ไหมขอเบิ้ลทอง3ใช่ไหม4 5 6 7อ๋อแม่งเบิ้ลมาละ8เว้ยกูว่าแม่งดวงกูแม่ง โอ้แม่งกลัวกูไม่ได้วุฒิเนี่ยเลย18บาบาร่าไอ้ที่นี่กูก็ตันแล้วไอ้สัส หลุดมากูหลุดตัวตันอีก28โอ้เหี้ยกูเหลือเชื่อเลยเหี้ยไม่ได้วะ38เอากูไปเหี้ย48 อันนี้ยังไม่ถึงของน่ากลัวเนี่ย58 68 78ไอ้เหี้ยต้องออกมันออกอยู่แล้วไอ้เหี้ย78แล้วมันไกลแล้วไอ้เหี้ย ยังไงก็ได้หน้าตู้อันนี้ได้อยู่แล้วชัวร์ เดี๋ยวมึงเอาลึกแบบ78เลยเหรอ โอเคทีนี้กูจะทำยังไงให้กูได้อาวุธบอสกูถามจริงด้วยเพชรแค่เนี้ย เทพยาเอะครับผมขอร้องละผมเพชรน้อยเหลือเกินแต่ผมจะได้อาวุธเทพเขาอะ อย่าดูเลยนะ นะ please อันนี้ข้อดีคือจำได้ว่าล่าสุดกูเปิดอาวุธหลุดเลทไปแบบหลุดจากหน้าตู้ซึ่งกูการันตีว่ากูได้หน้าตู้แน่นอน แต่ว่า50-50หน้าตู้จะออกอะไร
Okay.
จะออกซ้ายหรือขวาแต่ขอซ้ายนะ เพชรน้อยเหลือเกินแล้วประวัติก็ไม่รู้ด้วยว่าเปิดแล้วกิโล ไป10 โล นับไม่ได้ว่ะนี้ไม่รู้อะไรนับไป10 โลแล้วกันกูไม่รู้ว่าเปิดไปเท่าไหร่อันเนี้ย20ขอร้องละไอ้เหี้ยตัวมึงก็เอากูลึกเกินเมื่อกี้ ลึก2 ดอกไอ้ที่หลุดอีกนะฮะ เดี๋ยวกูเลือกถูกแล้วใช่ไหม โอเคกูเลือกถูกแล้ว ยัง กะให้กูแบบว่าไม่ต้องลุ้นเลยออกชิ้นเดียวออกเลยใช่ไหม ได้ยังไงได้ไม่ว่าอะไร เฮ้ยออกกันแล้วไอ้เหี้ย ไปจะหมดแล้ว เฮ้ยโอ้พอนะขอร้องละ คือมันพอมันเป็นเงามันจะเสียวแบบเวฟแบบเวฟเลยแบบเหี้ย คือมันต้องเป็นตะเกียง ต้องเป็นตะเกียง
Okay.
เหี้ยมันเสียวเหี้ยมันโคตรเสียวเลยเหี้ย โอ้ กูไก่ละวัดเบิร์ดโลน่านี่แหละ คือความรู้สึกมันยังแต่ว่ามันใกล้มาก โอ้ รอด โอเคถึงอาจจะแบบว่าไม่ใช่ดวงที่ดีที่สุด ก็ได้ครบก็ถือว่าโอเค